ค่ำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีถวายราชสักการะและพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พระราชยาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า โดยมีพระเทพวชิราธิบดี ฤทธิรงค์ยานวโร เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนแม่ฮ่องสอน ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพราะทั้งมีคณะเจ้านายฝ่ายเหนือและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ พระราชยาเจ้าดารารัศมีเป็นพระราชธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่ องค์ที่เจ็ดทรงเป็นพระราชยาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัธยาศัยอันงดาม และทรงเป็นผู้เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระบรมราชวงศ์จักรีกับดินแดนล้านนาทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียังประโยชน์แก่ราชอาณาจักรสยามและหัวเมืองฝ่ายเหนือเป็นอย่างยิ่ง สำหรับชาวเชียงใหม่และชาวล้านนา ทั่วไปแล้วพระจริยวัตรที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อตลอดจน พระกรณียกิจที่ทรงได้กระทำเป็นตัวอย่างในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของล้านนาจนเป็นที่ประทับใจ และเป็นเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้นับได้ว่าการที่วัฒนธรรมล้านนาได้รับการอนุรักษ์สืบต่อกันมาได้เป็นอย่างดีก็เนื่องด้วยองค์พระราชยาเจ้าดารารัศมีได้ทรงเป็นผู้นำไว้ในกาลก่อนเช่นเดียวกับความรักความห่วงใยที่ทรงมีต่อราชตระกูลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ประทับอยู่ในความทรงจำของบรรดาเจ้านายและ ลูกหลานจนเป็นเรื่องเล่าขานสืบกันมาแม้กาลเวลาแห่งการสิ้นพระชนม์จะผ่านไปถึง เก้าสิบ ปีแล้วก็ตาม ทั้งนี้พสกนิกรผู้มีใจจงรักภักดีและสำนึกในพระอัจฉริยภาพพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณของพระราชยาเจ้าดารารัศมี จึงได้ถือเอาวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพระราชยาเจ้าดารารัศมี โดยจะมีการน้อมนำเครื่องสักการะที่ประกอบด้วยดอกไม้รูปเทียนมากราบไหว้ พร้อมทั้งมีการจัดดุริยดนตรีนาฏศิลป์และการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนามาน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในวันดังกล่าว สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการ จังหวัดพะเยา เป็นประธานในงานวันต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย พร้อมมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment อี ที ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมภูกามยาวชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพะเยา เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐแต่ละหน่วยงานได้รับทราบสถานะของตนเองในด้านคุณธรรมความโปร่งใส ตลอดจนใช้ให้เกิดประโยชน์ในการนำไปปรับปรุงพัฒนาตนเองนอกจากนี้ยังช่วยให้หน่วยงานในระดับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้ประโยชน์ ในการพัฒนาการบริหารงานภาครัฐภายใต้การกำกับดูแลได้สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีหน่วยงานของรัฐ ในจังหวัดพะเยาทั้งหมด เจ็ดสิบสาม หน่วยงานแยกเป็นจังหวัดพะเยาจำนวนหนึ่งหน่วยงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน เจ็ดสิบสอง หน่วยงานผลการประเมินคุณธรรมและโปร่งใส อีเทอร์ ปรากฏว่ามี หกสิบห้า หน่วยงานที่ผ่านการประเมิน อีเทอร์ โดยได้รับคะแนนตั้งแต่ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป นอกจากนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบจังหวัดพะเยาครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดสู้ให้สุดหยุดการโกง เพื่อแสดงเจตจำนงทางการเมืองที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริต เป็นวาระเร่งด่วน โดยรัฐบาลได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สำนักงาน ปปท ประเทศไทย และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนจัดงานเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ณ หอเจ็ดอาคารศูนย์การประชุม อิมแพค เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมุ่งหวังให้คนไทย และนานาชาติได้รับรู้ผลการต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันของประเทศไทย และการแสดงเจตจำนงต่อต้านการทุจริตของทุกภาคส่วน สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าว ผู้เข้าร่วมงานได้รับชมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ผ่านการถ่ายทอดสดระบบซูมจากส่วนกลาง และในรูปแบบของออนไลน์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วม สอง กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมงานในสถานที่จัดงานและกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมผ่านโปรแกรมซูมและรับชมผ่าน Facebook Live ของสำนักงานปปช ในส่วนของผู้ร่วมงานทุกจังหวัดทั่วประเทศ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน